สวัสดีครับ คลิปความรัก Gift A Love มอบของขวัญความรักออกแล้วนะครับ คุณเข้าไปดูได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ และถ้าคุณชื่นชอบ คุณก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอขอบคุณมากนะครับ งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปความรัก Gift A Love มอบของขวัญความรักออกแล้วนะครับ คุณเข้าไปดูได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ และถ้าคุณชื่นชอบ คุณก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอขอบคุณมากนะครับ งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ